สวัสดีครับผม Kawin นะครับ ขอต้อนรับสู่ Timelie part ที่สี่แล้ว เย้ part นี้นะครับก็ผจญภัยกันต่อกับน้องจอยและน้องแมวนะครับ <coughs> คือคือจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้ผมผมเล่น part ที่ห้าไปแล้ว เอ้ยไอ ด่านที่ห้าไปแล้วนะครับ แต่ว่า เอ่อมีปัญหาเรื่อง การ เอ่อ record ก็เลยต้องมาเล่นใหม่ให้ดูนะครับ ถามว่ามันจะง่ายขึ้นไหมก็คิดว่าไม่นะ เพราะว่า จำทางไม่ได้ <laughs> โอเค ก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ อาจจะ เร็วกว่าเดิมนิดนึง โอเค มา ก็ พี่เรา เล่นใช่ไหม ตอนนั้นเราเอาแมวมาเหยียบตรงนี้ครับ เสร็จแล้วก็ให้คนมาเปิดประตูตรงนี้ เปิดประตูสีขาว อืม แล้วก็ เอาคนมาเหยียบประตูตรงนี้ เหยียบประตูสีแดงใช่ไหม เสร็จปั๊บ เดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อ มาเหยียบประตูตรงนี้ก่อน แล้วก็เอาแมวเนี่ยเข้ามาตรงนี้ครับ เสร็จปุ๊บ มันก็จะทะลุมาใช่ไหม อ่า มันจะต้องผ่านประตูสีเหลืองตรงนี้ แต่เรา เราต้องไปเบนความสนใจให้ อ่า หุ่นยนต์ก่อน เราก็มารอตรงนี้เลย เราเอาแมวไปรอไว้ก่อนเนาะ <coughs> อ่า ทีเนี้ย แล้วก็เอาแมวโผล่มา แล้วก็ร้องหนึ่งที เอาแมวเข้าท่อ เอา คนวิ่งมาตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็ได้ที่จริง อ่า แล้วก็เอาแมวมาเหยียบประตู เสร็จเราก็ไป ไม่ใช่ ไม่ใช่ กดผิด แล้วก็เราเอาคน เดี๋ยวเดี๋ยวแมว แมว โอ้โห มันต้องเหยียบขนาดนั้น อ่ะ เอาคน ไปเก็บพลังซ่อมสะพาน แล้วเราก็ซ่อมสะพาน เราออกมาตรงนี้ ก่อน แล้วเราก็ พาแมวเข้าเส้นชัย และคนก็เข้าเส้นชัยไปพร้อมกับแมวครับผม <laughs> เออ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ คือคือมันที่เราไม่อยู่ เออ แล้วก็เข้ารอบ เข้ารอบอะไรวะ เข้าเส้นชัย มา โอเค ด่านต่อไปครับ ด่านเจ้าปัญหา มาละ ด่านนี้เนี่ยผม ผมก็นั่งคิดตอนคิดอยู่นานมากว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ คือมาปุ๊บเนี่ย เห็นทางโล่งๆอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วมันจะมีหุ่นยนต์ออกมาทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา ผมว่าคีย์หลักเนี่ย คือต้องไปแบบ แบบไปตุ้ย <laughs> ไปเปิดประตูสีขาวตรงนี้นะ แล้วก็ พาทุกคนมายืนตรงนี้ให้ได้นะครับ สิ่งที่ผมทำเคยทำลงไปก็คือ เอาแมวมาเหยียบแท่นสีเหลืองตรงนี้ แล้วให้น้องจอย มา ไปยืนรอตรงนี้ ไม่ได้ ต้องรอตรงนี้ ไม่งั้นหุ่นยนต์มันจะเห็นนะครับ เพราะว่ามันจะสแกนหนึ่งรอบ เสร็จ เอ่อ ผมวิ่งไม่ทันนะตรงเนี้ย ไม่แน่ใจเลยเราต้องแบบว่าพอมันสแกนรอบปุ๊บ วิ่งไปเลย ต้องรีบไป เห็น ไม่ทัน ไม่ได้ ไม่ได้ เออ นี่แหละ ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละ ผมไม่ผ่านตรงนี้ไง บางทีเราก็ต้องมอง เอ่อ มองมุมกลับนะครับ เอ่อ คือจริงๆอ่ะ เราแค่หาวิธีไปเปิดประตูสีขาวตรงนี้ให้ได้ แล้วก็มายืนตรงเนี้ย แล้วก็วิ่งไปเลย ก็ไม่มีอะไรแล้ว แต่ว่า ปัญหาของผมก็คือ pattern ของการเดิน pattern การเดินของหุ่นยนต์เนี่ยมัน เอ่อ ซับซ้อน จริงๆอ่ะมันไม่ซับซ้อนอะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการอ่าน pattern อะ แต่มัน มัน มันเสียเวลา เอ่อ คุณคุณเริ่ม เริ่ม เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว แต่ว่าต้องให้แมวล่ออีกรอบหนึ่ง ต้องให้แมวล่ออีกรอบหนึ่ง โอเค ให้แมวล่ออีกรอบหนึ่ง เอาคูลดาวน์ โอเค อ้าว รอบนี้เห็นเหรอ แสดงว่า อยู่ไกลไป ก็อยู่ใกล้ไป รอบแรก อ๋อ เหลือแค่แมวแล้วทีนี้ มันจะหมดเวลาก่อนปะวะ ไม่น่านะ โอเค น่าจะได้แล้วล่ะ โอ้ ผมว่าวิธีมันก็ ผมไม่แน่ใจว่ามันฟิกหรือเปล่าอะ แต่ว่า เอ่อ นี่คือ อีกเวนึงที่เราเราจะผ่านไปได้นะ หรือเปล่าวะ ผ่านไหมวะ ไม่น่าผ่าน เฮ้ย ผ่านผ่าน โอเค พอดี เต็มหลอดพอดีด้วย โอ้ โอ้ยซับซ้อน คือมันไม่ได้ซับซ้อนนะ ผมว่ามันยากตรงที่ว่า เราต้อง ต้องให้แมวมาล่อ เราต้องใช้แมวให้เป็นประโยชน์ โอเค ตอนนี้เราจะไม่เร่ง speed นะครับ เราจะเร่ง speed ตอนที่เราไม่ผ่านสักทีนะครับ ว่าเอ้ยสิริรวมเวลาก็น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆ เออ ด่านต่อไปไม่ ไม่แย่เหรอครับเนี่ย โอ้โห ตายแล้ว เออ ก็คือ รอนานมาก แต่คือมันก็ มันก็ดูไม่ make sense อีกอยู่ดีอะตอนแมวเรียกอะคือผมไม่รู้ว่า range range ของมัน ประมาณไหนอะ ถ้ามันมี pattern ที่แบบว่า เออ เห็น เห็นว่ามันร้องตรงนี้แล้วหุ่นมันจะวิ่งตามมาเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ดู make sense แต่คิดว่าเท่าที่เข้าใจก็คือ เอ่อ หุ่นมันน่าจะ เดินมาตรงจุดที่แมวมันร้อง เออ อีกต่ออีกสักด่านไหมโอ้ ไม่ไหวว่ะ ไปตัดตัดเอาไหม หรือว่าพอไว้ก่อนแค่นี้ part เดียว ด่านเดียว หนึ่ง part หนึ่งด่าน โอ้โห ตาย เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าว่าผมไปซ้อมมานะครับ ด่านนี้ผมไปซ้อมมาแล้วก็ เล่นทีเดียวให้มันผ่านไปเลยดีกว่า เผื่อมีคนที่เขา อยากมาดู tutorial นะครับ โอเคงั้นคลิปนี้ผมไว้แค่นี้เลยนะ part เดียว โอ้โห จะบ้าตาย มันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับ timelie นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าชอบหรือเปล่านะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ